สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ วันนี้เราพามาเดินตลาดนัดตรง บ้านประถมปรงเพื่อน ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ วันนี้เป็นเย็นของวันที่ 7 มิถุนายน 2567 เนาะ เดินชมบรรยากาศข้างในตลาดเลยเพื่อน อันนี้เป็นร้านขายปลาหมึกย่างเพื่อนนี่ มีหลายอย่างเลยเพื่อน เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะในตลาด อันนี้เป็นตลาดนัดเล็กๆนั่นเพื่อน เป็น ทางเดินก็พื้นก็เป็น หินธรรมดาเนาะเป็นดินธรรมดา ไม่ใช่พื้นปูนนั่นเพื่อนเป็นพื้นดินเนาะ ปกติเนาะตลาดนัดตามแถวๆบ้านนอกเราก็เป็นแบบนี้แหละ ก็จะมี เป็นดินเนาะเพื่อนพื้นเป็นดินธรรมดาเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ อาจจะมีน้ำแฉะบ้างเนาะบางจุดเนาะเพื่อนเพราะว่าที่อาจจะไม่เสมอกันเนาะเพื่อน คนมาเดินเยอะอยู่เพื่อนแต่ว่า ไม่ค่อยมีของเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเป็นตลาดนัดเล็กๆเนาะตามบ้านนอกเรา อาจจะจัดหลายที่เนาะพร้อมกันเนาะ
ผมได้วันละ30 บาท
อาจจะกระจายไปขายหลายที่เนาะพ่อค้าแม่ค้า เพราะว่า แถวบ้านนอกเราแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราก็ มีหลายจุดเนาะเพื่อน ตลาดนัดมีหลายจุดอาจจะแม่ค้าอาจจะไปขายตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างก็เลย มาตรงนี้น้อยเนาะเพื่อนวันนี้ นี่เป็นเย็นของวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 เนาะ อันนี้เรามาตอน 4 โมงกว่าเพื่อนแต่แดดยังร้อนอยู่เนาะวันนี้ อันนี้ร้านขายรองเท้าเพื่อน เป็นร้านขายรองเท้าอันนี้ไส้กรอกเนาะนี่ ไส้กรอกนี่ไปทุกนัดเลยเพื่อนไปตรงไหนก็เจอร้านไส้กรอกร้านนี้เนาะขายดีกว่าร้านอื่นเลยเพื่อน ขายหมดทุกวันเลยไม่ใช่ทุกวันทุกนัดเลยเนาะ วันธรรมดาก็ ไม่ใช่วันธรรมดาเพื่อนวันตลาดนัดจะมีทุกวันเนาะแต่จะเปลี่ยนกัน
30 บาท
ตรงนั้นวันหนึ่งตรงนี้วันหนึ่งเนาะ
ผมได้วันละ30
วันเว้นวันเพื่อน ตรงนี้ก็จะมีวันอังคารกับวันศุกร์เนาะตรงนี้ ตำบลนาดีเนาะเพื่อน วันอังคารกับวันศุกร์แล้วก็ ตรงตำบลท่าสว่าง อีกจุดหนึ่งเนาะ ก็จะมี วันพุธก็ไม่ใช่วันพุธจะมีวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะ ตรงตำบลท่าสว่างเพื่อน ตำบลนาดีก็วันอังคารกับวันศุกร์เนาะ ก็จะเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเนาะเพื่อน พ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะปีคนเดิมบ้าง จะมาจากนัดอื่นบ้างมาขาย อันนี้ร้านขายขนมเพื่อนนี่ร้านเจ้าประจำอยู่แล้วนี่ร้านนี้ เราไปแล้วก็จะแวะซื้อร้านนี้ก่อน อู้
ครับมาด้วยกันครับ
ทางไม่เสมอกันเพื่อน จะเป็นทางลูกรังทางหินเนาะ พื้นไม่ใช่ทางมันเป็นพื้นเดินเนาะเพื่อน แถวบ้านนอกเราก็จะเป็นลานกว้างๆตรงไหนที่ว่างๆเขาก็จะจัดตลาดนัด ส่วนมากก็จะหา ที่รอบถนนได้ยากนิดหนึ่งนั่นเพื่อน โอ้ ตำบลนาดีก็อยู่ ตรงบ้านกระทมพรงเนาะ ตำบลท่าสว่างก็จะอยู่ใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันเพื่อน ปั๊มน้ำมันตำบลท่าสว่างบ้านอมองตำบลท่าสว่าง ถ้ามองไปก็จะเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหลังเนาะ ถ้าเป็นตำบลท่าสว่างเพื่อนแถวบ้านอมองเนาะ พวกเราเดินอาจจะสะดุดบ้างนิดนึงเพราะว่าเป็นหินเนาะ นี่ร้านขายปลาหมึก ขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้าขายปลา ร้านขายเสื้อผ้ามือสองตัวละ50 บาท อันนี้กี่บาทเนาะนี่เดี๋ยวมองป้ายไม่เห็น น่าจะ55 บาท50 บาท40 บาทเพื่อนอ๋อ40มีหลายราคาเนาะ โอ้ คนมาเดินตลาดนัด พาลูกพาหลานมาเดินตลาดนัดเนาะมาเดินเล่นเฉยๆเพื่อนตอนเย็นเนาะ มีร้านขายหน่อไม้เพื่อนหน่อไม้ใหญ่ๆเลยหน่อไม้บ้านเนาะนี่ หน่อไม้ต้มก็มีเนาะ
ได้วันละ30 บาท
หน่อไม้ใหม่ๆ สดๆมะละกอเนาะ มะละกอก็มีโอ้เสียงดังนั่นเพื่อนตลาดนัดไม่รู้ใครต่อใครคนเยอะเนาะ เสียงเพลงก็อาจจะดังนิดนึงเนาะ ไม่รู้เสียงเพลงมาจากไหนต่อไหนโอ้แตงกวาลูกเล็กๆเนาะกรอบๆเพื่อนใหม่ๆเก็บมาใหม่ๆ นี่ เยอะมากเลย เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะอาจจะบรรยายไม่ได้บ้างบางช่วงเพราะว่าเสียงเพลงดังเนาะ
ครับ มาด้วยกันครับ ครับ มาด้วยกันครับ